ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฉินเซี่ยงสามารถยืนยันได้ว่ากลุ่มชายร่างใหญ่ก็คือเผ่าพันธุ์นอกนภาและถึงแม้เขาจะเคยต่อสู้กับเผ่าพันธุ์นอกนภาในอาณาจักรเทียนเหิงมาแล้ว แต่ความแข็งแกร่งของพวกมันเทียบไม่ติดกับกลุ่มชายร่างใหญ่ ที่สำคัญการเผชิญหน้ากับชายร่างใหญ่ตรงบานประตูด้านนอกทำให้เฉินเซี่ยงยืนยันได้ว่ามันมีความแข็งแกร่งยิ่งกว่าราชันวันเสียด้วยซ้ำ ทันทีที่เห็นว่าฝ่ายตรงข้ามกำลังจะเปิดฉากโจมตีเฉินเซี่ยงจึงควบคุมกระจกเทพ6วิถีเข้าสู่สภาวะล่องหนก่อนจะทะยานหนีไปที่ประตูด้านนอก ด้วยการที่หลิวเมิ่งเอ๋อและหวูยู่จุนยังมีอาการพิษทำให้เขาไม่คิดจะเผชิญหน้ากับพวกมัน นอกจากนี้เขายังยืนยันได้ว่าไข่วิหกเพลิงไม่ได้ถูกพวกมันเก็บเกี่ยวและสมควรซ่อนอยู่ในสุสานจักรพรรดิ กระจกเทพ6วิถีเคลื่อนที่ไปตามเส้นทางในตำหนักด้วยความรวดเร็วขณะที่มีการปกปิดกลิ่นอายพลังอย่างสมบูรณ์ส่งผลให้ฝ่ายตรงข้ามไม่อาจตรวจพบได้ กับปลดปล่อยพลังของตนสร้างความสับสนให้กับฝ่ายตรงข้าม ผ่านไปไม่นานเขาก็สามารถสลัดพ้นกลุ่มชายร่างใหญ่และกล่าวได้ว่าปัจจุบันสถานการณ์ของพวกเขาค่อนข้างปลอดภัย โชคดีที่ภายในตำหนักแห่งนี้มีช่องทางดั่งเขาวงกตทำให้เฉินเซี่ยงไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับชายร่างใหญ่อย่างไรนัก ปัจจุบันเฉินเซี่ยงเข้ามาในห้องหินแห่งหนึ่งเดิมทีห้องหินแห่งนี้เต็มไปด้วยกับดักรูปแบบต่างๆแต่หลังจากเฉินเซี่ยงเปิดตัวข่ายพลังกระจกเทพ6วิถีด้วยพลังงานจากมุกนภาก็ส่งผลให้กลไกกับดักคลายตัวออกอย่างฉับพลัน หลังจากยืนยันความปลอดภัยได้แล้วเฉินเซี่ยงจึงนำหินเรืองแสงหว่านไปทั่วห้องหินก่อนจะตรวจสอบอาการพิษของสาวงามทั้งสอง สารพิษในร่างกายหวูยู่จุนถูกกระจกเทพ6วิถีดูดซาบออกมาอยู่ทุกขณะส่งผลให้หวูยู่จุนมีการฟื้นตัวอย่างช้าๆหลิวเมิ่งเอ๋อสามารถฟื้นตัวได้รวดเร็วกว่าหวูยู่จุนและปัจจุบันนางเกือบเป็นปกติแล้วแต่หากไม่ได้ตรวจสอบเพื่อยืนยันสถานการณ์เฉินเซี่ยงก็ยังไม่นิ่งนอนใจ ศักดิ์สิทธิ์เข้าตรวจสอบพี่สาวเมิ่งเอ๋อยังมีสารพิษแฝงเร้นอยู่ในร่างกายของท่าน หลิวเมิ่งเอ๋อพยักหน้าพิษชนิดนี้มีฤทธิ์กัดกร่อนข้อกระดูกและกล้ามเนื้อหากไม่สามารถยับยั้งการแพร่กระจายของสารพิษไว้ได้ทันป่านนี้กายเนื้อของข้าก็อาจกลายเป็นเพียงกองเลือด หวูยู่จุนถึงกับใจหล่นเมื่อได้ยินถ้อยคำของหลิวเมิ่งเอ๋อหากจักรพรรดินีศัสตราเทพกลายเป็นกองเลือดนางก็นึกไม่ออกว่าตนเองจะมีสภาพเป็นเช่นไร เฉินเซี่ยงพยักหน้าและทำการขับเคลื่อนสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ต่อไปทางด้านหลิวเมิ่งเอ๋อกับหวูยู่จุนต่างรู้สึกประหลาดใจในประเด็นที่ว่าเฉินเซี่ยงยังคงเป็นปกติดีและดูเหมือนเขาไม่ได้รับพิษสารพิษเสียด้วยซ้ำแน่นอนพวกนางเคยได้ยินว่านายน้อยเฉินมีความล้ำเลิศในการถอนพิษไม่ว่าจะเป็นสารพิษที่ร้ายแรงเพียงใดเขาก็สามารถขับถอนได้อย่างง่ายดาย อย่างไรก็ตามพวกนางต่างได้ประจักษ์แล้วว่าแง่มุมที่ล้ำเลิศที่สุดของเฉินเซี่ยงก็คือการยับยั้งการแพร่กระจายของสารพิษในฉับพลันทันใด การใช้สารพิษมีความใกล้เคียงกับทักษะปรุงยาเป็นอย่างมากและต้องทราบด้วยว่าในอดีตเฉินเซี่ยงมักใช้สารพิษเอาชนะศัตรูที่มีหลักฐานพลังสูงกว่า อีกทั้งยังใช้ในการเอาตัวรอดจากสถานการณ์วิกฤตอีกหลายหน หากวิธีปรุงยาเป็นพรสวรรค์ของเฉินเซี่ยงฉันใดวิธีสกัดพิษก็เป็นพรสวรรค์ของเฉินเซี่ยงฉันนั้น เดชบุญที่สารพิษชนิดนี้ยังไม่เริ่มออกฤทธิ์ เฉินเซี่ยงเป่าปากอย่างโล่งงอกกลไกการทำงานของสารพิษชนิดนี้จำเป็นต้องซึมซับพลังเลือดแล้วจึงทบทวีปริมาณก่อนจะทำการแพร่กระจาย ดังนั้นการออกฤทธิ์จึงถือว่าไม่เร็วนัก นายน้อยเฉินขอบคุณเจ้าจริงๆหากไม่ได้เจ้าช่วยเหลือข้ากับพี่สาวเมิ่งเอ๋อจะต้องตกตายเป็นแน่แท้ หวูยู่จุนกล่าวเสียงตื่น เพียงครุ่นคิดเกี่ยวกับสารพิษที่แทรกซึมสู่ร่างกายหวูยู่จุนก็รู้สึกหวาดกลัวจนตัวสั่น เสี่ยวยู่ทำไมด้านในสุสานจักรพรรดิจึงเต็มไปด้วยเผ่าพันธุ์นอกนภาที่ทรงพลัง หลิวเมิ่งเอ๋อกล่าวถาม เมื่อครู่ก่อนเฉินเซี่ยงควบคุมกระจกเทพหกวิถีพุ่งกระแทกชายร่างใหญ่อย่างรุนแรงแต่ทว่ามันกลับไม่ได้รับบาดเจ็บเสียอย่างนั้น ครั้งที่ต่อสู้กับเผ่าพันธุ์นอกนภาในกลุ่มคณะของปรมาจารย์น้อยพวกมันล้วนสวมใส่เกราะรบสีทองแต่ก็ไม่อาจต้านทานการโจมตีของกระจกเทพหกวิถีได้ ข้าไม่รู้เหมือนกัน หวูยู่จุนส่ายหัวด้วยสีหน้าหนักใจพี่สาวเมิ่งเอ๋อนายน้อยเฉินข้าต้องขอโทษที่นำพาทุกคนมาเผชิญสถานการณ์อันตราย เท่าที่ข้าสังเกตก็ดูเหมือนพวกมันไม่ได้เข้ามาในนี้ด้วยเส้นทางนอกตำหนัก เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วข้ารู้สึกคล้ายกับว่าพวกมันทะลุมิติเข้ามาในนี้ยังไงอย่างนั้น ข่ายพลังเคลื่อนย้าย หลิวเมิ่งเอ๋อขมวดคิ้วมีความเป็นไปได้ว่าสุสานจักรพรรดิมีข่ายพลังเคลื่อนย้ายซ่อนอยู่ สมควรเป็นเช่นนั้นเฉินเซี่ยงพยักหน้าเสี่ยวอยู่ที่นี่สมควรมีข่ายพลังเคลื่อนย้ายซ่อนอยู่และหากข้าเดาไม่ผิดราชบิดาเจ้าก็สมควรรับรู้เกี่ยวกับข่ายพลังเคลื่อนย้าย บิดาผู้โง่เขลา เป็นไปไม่ได้ หวูยู่จุนส่ายหัวค้านแต่ดูเหมือนนางปฏิเสธที่จะยอมรับความจริงเสียมากกว่า เพราะตั้งแต่นางยังเป็นเด็กท่านปู่กับท่านย่ามักบอกว่านางคือทายาทคนสำคัญ โดยจะต้องปกป้องไข่วิหกเพลิงที่ถือเป็นภารกิจอันใหญ่หลวงและที่สำคัญมีเพียงนางเท่านั้นที่รู้ช่องทางลับในการเข้าสู่สุสานจักรพรรดิ ตลอดมาหวูยู่จุนมองว่าราชบิดาของนางไม่เคยให้ความสำคัญต่อไข่วิหกเพลิงมิหนำซ้ำยังแพร่งพรายเรื่องไข่วิหกเพลิงให้มหาเทพสวรรค์หลิงฟงได้รับรู้ อย่างไรก็ตามยามนี้ดูเหมือนราชบิดาของนางจะเป็นผู้ควบคุมข่ายพลังเคลื่อนย้ายในสุสานจักรพรรดิและสมควรเปิดทางให้กลุ่มชายร่างใหญ่เข้ามาข้างในนี้ เสี่ยวยู่ ถึงอย่างไรราชบิดาเจ้าก็คือเจ้าแผ่นดินผืนนี้บางทีสิ่งที่เขาทำลงไปอาจเป็นเพื่อปกป้องอาณาจักรเทียนเหียนเหงก็เป็นได้หลิวเมิ่งเอ๋อลูบสัมผัสแก้มหวูยู่จุนปลอบโยนพวกผู้ใหญ่มักกระทำในเรื่องที่ซับซ้อนและเป็นเรื่องยากที่เด็กๆจะทำความเข้าใจ ดูเหมือนบิดาผู้โง่เขลาจะเป็นทายาทคนสำคัญของตระกูลหวูที่แท้จริงส่วนข้าก็เป็นเพียงเด็กน้อยทะนงตัวหวูยู่จุนก้มหน้ากล่าวยิ่งคิดเกี่ยวกับเรื่องราวของผู้เป็นบิดา นางก็รู้สึกหงุดหงิดใจอย่างยิ่ง รอบๆทะเลสาบเต็มไปด้วยเผ่าพันธุ์นอกนภาดูเหมือนราชบิดาเจ้าใช้เรื่องไข่วิหกเพลิงตักตวงผลประโยชน์ได้ไม่น้อยเฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้ม เผ่าพันธุ์นอกนภาที่กำลังปักหลักเฝ้าสังเกตการอยู่ด้านนอกต่างคิดหาวิธีเข้าสู่สุสานจักรพรรดิอยู่ตลอดเวลาแต่พวกมันหาได้รู้ว่าข้างในมีเผ่าพันธุ์นอกนภาอีกกลุ่มสามารถเข้าถึงสุสานจักรพรรดิได้โดยตรง กลุ่มชายขนดำมีความแข็งแกร่งอย่างเห็นได้ชัดพวกมันสมควรเสนอผลประโยชน์ให้บิดาข้ามากกว่าใครๆดังนั้นพวกมันจึงได้เข้าถึงสุสานจักรพรรดิโดยตรงวูยู่จุนกัดฟันอย่างเจ็บใจพับผ่าสีหักข้ามาที่นี่เพียงลำพังมีหวังได้ถูกกลุ่มชายขนดำหักคอทิ้งเป็นแน่ เอาเป็นว่าเจ้าพักฟื้นให้สมบูรณ์ก่อนเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มพวกมันยังไม่ได้ค้นพบไข่วิหกเพลิง ฉะนั้นพวกเราไม่ต้องกังวลจนเกินไป ไข่วิหกเพลิงซ่อนอยู่ในพื้นที่ต้องห้ามท่านปู่กับท่านย่าบอกว่าหากจะค้นหาไข่วิหกเพลิงก็จำเป็นต้องมีแผ่นหยกของข้าเท่านั้น วูยู่จุนกล่าวแต่แล้วนางก็เปลี่ยนสีหน้าบ้าจริงยามนี้ข้าชักไม่แน่ใจแล้วว่าจะยังเชื่อเช่นนั้นได้หรือไม่ หลิวเมิ่งเอ๋อจับไหล่วูยู่จุนไม่ต้องคิดมากหรือหนักใจข้าเชื่อว่าพวกเราจะสามารถค้นพบไข่วิหกเพลิงอย่างแน่นอน ชั่วขณะนั้นเฉินเซี่ยงหลับตาอย่างจิตสู่ห้วงมิติกระจกเทพหกวิถีเพื่อสื่อสารกับราชันวัน เขาบอกเล่าเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์นอกนภาที่เป็นชายร่างใหญ่และมีขนสีดำหลังจากราชันวันได้ยินมันก็อุทานอย่างตื่นตระหนกว่าพวกมันมาที่มหาดินแดนทั้ง10แล้วหรือนี่ ทำไมเจ้าต้องตื่นตระหนกขนาดนั้น พวกมันเป็นเผ่าพันธุ์ที่น่ากลัวอย่างนั้นหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม แน่นอนว่าพวกมันน่ากลัวมาก ในอาณาเขตชั้นเซียนไม่มีใครต้องการขัดแย้งกับพวกมัน ราชันวันกล่าวพวกมันคือเผ่าหยวนหลงวานรมังกรข้อได้เปรียบของพวกมันก็คือขนสีดำที่ปกคลุมร่างกาย มิน่ามันถึงไม่ได้สะทกสะท้านจากการกระแทกของกระจกเทพหกวิถี เฉินเซี่ยงกล่าวข้ารู้สึกว่าขนสีดำของพวกมันสามารถละลายอำนาจพลังได้ จริงสิเชื้อสายหยวนหลงยังมีสารพิษที่ร้ายแรงเผ่าพันธุ์ของพวกมันถือกำเนิดมาพร้อมสารพิษอันน่าสะพรึง ราชันวันกล่าวพวกมันไม่ได้เจาะจงปลดปล่อยสารพิษแต่กลิ่นอายของพวกมันสามารถทำให้เจ้าถูกพิษได้ หมายความว่าพวกมันไม่สามารถควบคุมสารพิษของตนอย่างนั้นหรือ เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วแง่มุมนี้ทำให้เขาค่อนข้างประหลาดใจ ใช่ เพียงกลิ่นอายของพวกมันก็เต็มไปด้วยสารพิษ แต่หากพวกมันกลั่นเลือดให้เป็นละอองจะยิ่งทำให้สารพิษมีความเข้มข้นราชันวันกล่าวนายน้อยเฉินข้าแนะนำว่าเจ้าควรอยู่ให้ห่างพวกมันเอาไว้ เฉินเซี่ยงได้รู้แล้วว่าแท้จริงกลุ่มชายร่างใหญ่ก็คือเผ่าพันธุ์นอกนภาที่เรียกว่าเผ่าพันธุ์หยวนหลงและยามนี้เขากำลังคิดหาวิธีการจัดการกับพวกมัน ราชันเฒ่าเจ้ารู้มีวิธีโจมตีผ่านพลังป้องกันของพวกมันหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามคิดว่าพลังป้องกันของพวกมันไม่ได้มีเพียงชั้นขนที่ปกคลุมแต่ผิวหนังของพวกมันจะต้องทรงพลังเช่นกัน ภายในอาณาเขตชั้นเซียนยังไม่มีวิธีโจมตีเชื้อสายหยวนหลงที่มีประสิทธิภาพข้าได้ยินว่าเผ่าพันธุ์หยวนหลงมีประชากรน้อยมาก ส่วนใหญ่ก็เป็นเพราะระบบสืบพันธุ์ของพวกมันมีความล่าช้าราชันวันกล่าวเกี่ยวกับจุดอ่อนของพวกมันข้าไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยจริงๆเผ่าพันธุ์หยวนหลงมีประชากรเท่าไหร่หรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถามเขาคิดว่าอสุรกายหยวนหลงค่อนข้างทรงพลังหากพวกมันมีประชากรจำนวนมาก ก็สามารถยึดครองมหาดินแดนทั้ง10ได้ไม่ยาก คาดว่า1 ล้านตน ราชันวันกล่าวเจ้าอาจมองว่ามันเป็นจำนวนมากแต่หากเปรียบเทียบกับเผ่าพันธุ์อื่นในอาณาเขตชั้นเซียนจำนวนนี้ถือเป็นเพียงเล็กน้อยเพราะเผ่าพันธุ์อื่นๆมีประชากรหลายสิบล้าน เฉินเซี่ยงถึงกับสะดุ้งเล็กน้อยเขาคิดว่าเผ่าพันธุ์หยวนหลงจำนวน100,000 ตนก็มีความแข็งแกร่งมากพอจะบดขยี้มหาดินแดนทั้ง10ได้แล้ว อาณาเขตชั้นเซียนเป็นดินแดนอันไพศาลอสุรกายหยวนหลงกระจายตัวไปทั่วดินแดนส่วนใหญ่พวกมันจะอาศัยรวมกลุ่มในจำนวนหลักสิบถึงหลักร้อยราชันวันกล่าวข้าคิดว่าอสุรกายหยวนหลงที่เจ้าพบเจอเมื่อครู่สมควรเป็นแนวหน้าเข้าสำรวจคาดว่ายังมีพวกมันอีกหลายสิบตนรออยู่ด้านนอก เฉินเซี่ยงพยักหน้าชั่วขณะนั้นเขาคิดว่าจะต้องจับตัวอสุรกายหยวนหลงเพื่อหาจุดอ่อนและวิธีเอาชนะพวกมันที่รวดเร็ว สำหรับเรื่องนี้ถือได้ว่าเป็นงานถนัดของเขาเพราะด้วยสัมผัสศักดิ์สิทธิ์อันทรงพลังย่อมวิเคราะห์จุดแข็งและจุดอ่อนของศัตรูได้ไม่ยาก นอกจากนี้เขายังสามารถทำความเข้าใจเกี่ยวกับอำนาจพลังชนิดต่างๆได้อย่างรวดเร็วเพราะท้ายที่สุดวัฏจักรท้าพิภพก็ถือกำเนิดขึ้นมาด้วยตัวเขาและต่อให้ปัจจุบันเขาไม่สามารถควบคุมกฎพลังต่างๆได้แต่เขาก็มีสัมผัสที่ใกล้ชิดกับอำนาจพลังชนิดต่างๆว่าแล้วเฉินเซี่ยงจึงได้สื่อสารกับเสี่ยวจิงหารือกันในเรื่องการจับตัวอสุรกายหยวนหลง แม้เสี่ยวจิงจะไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์หยวนหลงมาก่อนแต่นางแนะนำให้เฉินเซี่ยงใช้กระบี่มังกันครามเพชฌฆาตจัดการกับอสุรกายหยวนหลง ทางด้านเฉินเซี่ยงก็มีความคิดดังกล่าวอยู่เช่นกันเนื่องจากอสุรกายหยวนหลงถือกำเนิดมาพร้อมสารพิษ มันก็ควรมีอำนาจพลังแห่งความชั่วร้ายอยู่ในร่างกาย หากเป็นเช่นนั้นจริงอำนาจพลังแห่งกระบี่บรมคามคามคาคานาราคามคามคาวตตตคานามตาจะสามารถยับยั้งพวกมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้เผ่าพันธุ์หยวนหลงยังมีสายเลือดมังกรผสมอยู่ขณะที่กระบี่มังกันครามเพชฌฆาตมีดวงจิตมังกรสังหารสีชาติจึงมีแนวโน้มว่าอำนาจพลังจากกระบี่มังกันครามเพชฌฆาตจะสามารถสยบอำนาจพลังของอสุรกายหยวนหลงได้อย่างง่ายดาย นายน้อยเฉินพวกเราจะเอาอย่างไรดี วูยู่จุนเอ่ยถามปัจจุบันนางรู้แล้วว่าเฉินเซี่ยงมีความแข็งแกร่งไม่ธรรมดาอีกทั้งยังเป็นที่พึ่งพาแก่กลุ่มคณะในยามคับขัน หลิวเมิ่งเอ๋อก็หันมองมายังเฉินเซี่ยงด้วยความคาดหวังยามนี้นางไม่รู้จะทำอย่างไรเพราะนางไม่มีวิธีต่อต้านสารพิษของเผ่าพันธุ์หยวนหลง เห็นทีว่าข้าจะต้องเผชิญหน้ากับพวกมันเพียงลำพัง เฉินเซี่ยงกล่าวเนื่องจากสารพิษเมื่อครู่ก่อนยังไม่ใช่ระดับที่รุนแรงของพวกมัน พวกมันยังมีสารพิษที่รุนแรงกว่านี้อีกเชียวหรือ วูยู่จุนร้องถามอย่างประหลาดใจทางด้านหลิวเมิ่งเอ๋อก็รู้สึกประหลาดใจไม่ต่างกัน หลิวเมิ่งเอ๋อคิดว่าสารพิษเมื่อครู่เป็นสารพิษที่มีความร้ายแรงอย่างยิ่งและแม้นางจะเคยต่อสู้กับภูตอสูรที่ใช้สารพิษ แต่พิษนั้นยังเทียบไม่ติดกับพิษของอสุรกายหยวนหลง ที่สำคัญหลิวเมิ่งเอ๋อมีการฝึกฝนทักษะต้านพิษในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแต่ทักษะที่นางฝึกฝนต้องกลายเป็นสิ่งไร้ค่าเมื่อได้เผชิญกับพิษของอสุรกายหยวนหลง กลิ่นอายของพวกมันมีสารพิษมาตั้งแต่ถือกำเนิดหากพวกมันกลั่นเลือดเป็นละอองพิษก็จะเป็นสารพิษที่มีความเข้มข้นอย่างยิ่งเฉินเซี่ยงกล่าวต้องบอกเลยว่าที่อาณาเขตชั้นเซียนพวกมันถือเป็นเผ่าพันธุ์ที่อันตรายอันดับต้นๆ บ้าจริงบิดาผู้โง่เขลาไปรู้จักกับตัวอันตรายเช่นนี้ได้อย่างไร วูยู่จุนแค่นเสียงข้าหวังว่าบิดาผู้โง่เขลาจะถูกสารพิษของพวกมันเล่นงาน เอาเป็นว่าข้าจะเคลื่อนไหวกับพวกมันเพียงลำพัง เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มทุกคนไม่ต้องห่วงแง่มุมที่อันตรายของพวกมันคือกลิ่นไอพิษแต่ข้าคิดวิธีรับมือเอาไว้แล้ว เจ้ามีสิ่งใดเป็นเครื่องยืนยันในวิธีการของเจ้า ที่สำคัญพวกมันมีพลังป้องกันระดับสูง วูยู่จุนส่ายหัวค้านนายน้อยเฉินเจ้าไม่ควรเผชิญหน้ากับพวกมัน พวกเราควรออกจากที่นี่กันก่อนส่วนเรื่องไข่วิหกเพลิงเอาไว้หารือกันภายหลัง ข้าเห็นด้วยกับเสี่ยวยู่หลิวเมิ่งเอ๋อพยักหน้า เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นว่าทุกสรรพสิ่งล้วนมีจุดแข็งและจุดอ่อนหากพวกมันสามารถปะทุกลิ่นอายพิษออกมาอย่างรุนแรงก็สมควรมีผลกระทบในบางแง่มุม แน่นอนว่าเฉินเซี่ยงจะไม่ยอมล่าถอยออกไปเป็นอันขาดในเมื่อเข้ามาถึงที่นี่แล้วมีหรือว่าเขาจะยอมกลับโดยล้มเลิกการค้นหาไข่วิหกเพลิง โดยเฉพาะอย่างยิ่งไข่วิหกเพลิงนี้มีอาภรณ์วิหกเพลิงอยู่ด้านใน ดังนั้นมันก็คือหนึ่งในสี่อาวุธเทพอสูรของเขา ทุกคนไม่ต้องกังวลข้าจะใช้กระจกเทพหกวิถีเปิดตัวม่านพลังเต็มรูปแบบเฉินเซี่ยงกล่าวแล้วจึงหัวเราะขึ้นว่าแต่หากเห็นท่าไม่ดีก็ตัวใครตัวมันแล้วกัน เมื่อครู่เจ้าพูดว่ากระจกเทพหกวิถีอย่างนั้นหรือ วูยู่จุนขมวดคิ้วถามนางหันมองไปยังกระจกเทพหกวิถีก่อนจะเบิกตากว้างอย่างตกตะลึง ปรากฏว่านางกำลังนั่งอยู่บนอุปกรณ์แห่งเทพบรรพกาลท้าพิภพโดยที่มีเด็กหนุ่มหน้าละอ่อนเป็นผู้ควบคุมเสียอย่างนั้น แม้เฉินเซี่ยงไม่ได้กังวลว่าวูยู่จุนจะรับรู้เรื่องที่เขาครอบครองกระจกเทพหกวิถีแต่เขาก็ไม่คิดจะยืนยันกับนาง ข้าพูดล้อเล่นไปเท่านั้นเฉินเซี่ยงกล่าวปฏิเสธ เมื่อหายจากอาการตกตะลึงวูยู่จุนก็กล่าวด้วยยิ้มไม่จำเป็นต้องปิดบังเจ้าคิดว่าพี่สาวเสี่ยวยู่ไม่น่าไว้วางใจอย่างนั้นหรือ นายน้อยเฉินพี่สาวเจ้าต้องขออภัยที่มักดูหมิ่นหวังว่าเจ้าไม่ติดใจในเรื่องเหล่านั้นวูยู่จุนยิ้มอย่างอ่อนหวาน นางมองว่าหากเฉินเซี่ยงสามารถควบคุมกระจกเทพหกวิถีได้เป็นอย่างดีในอนาคตเฉินเซี่ยงก็คือบุคคลที่ทรงพลังอันดับต้นๆแห่งมหาดินแดนทั้ง10ข้าไม่นึกเลยว่าเจ้าจะเปลี่ยนท่าทีได้รวดเร็วเช่นนี้ เฉินเซี่ยงแค่นเสียงคุณไม่ต้องพูดจาเอาอกเอาใจข้าเอาเป็นว่าเจ้าจะต้องทำพันธสัญญาวิญญาณปกปิดเรื่องกระจกเทพหกวิถี ไม่ใช่ปัญหา วูยู่จุนกล่าวด้วยรอยยิ้มก่อนหน้านี้นางเคยทำพันธสัญญาวิญญาณกับเฉินเซี่ยงมาแล้ว จึงเป็นเพียงการเพิ่มเงื่อนไขเท่านั้น นายน้อยเฉินข้าต้องขออภัยที่ไม่อาจช่วยอะไรเจ้าได้ในยามนี้ หลิวเมิ่งเอ๋อกล่าวนางนึกตำหนิตนเองที่ไร้ประโยชน์ นายน้อยเฉินเจ้าครอบครองกระจกเทพหกวิถีได้อย่างไร วูยู่จุนกล่าวถามอย่างอยากรู้เห็น อันที่จริงแล้วข้าคือผู้สร้างวัฏจักรท้าพิภพแน่นอนว่าข้าคือเทพบรรพกาลท้าพิภพที่จุติใหม่ ดังนั้นข้าจึงอยู่ในรูปกายเด็กหนุ่ม เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้ม ข้าเองก็เป็นชายาของเทพบรรพกาลท้าพิภพที่จุติใหม่เช่นกันวูยู่จุนหัวเราะติดตลกใครเชื่อเจ้าก็สติไม่ดีแล้ว ทางด้านหลิวเมิ่งเอ๋อก็คิดว่าเฉินเซี่ยงพูดล้อเล่นเช่นกันจึงไม่ได้ใส่ใจหรือเก็บมาคิดเป็นจริงจัง ยามนี้เฉินเซี่ยงเปิดตัวม่านพลังกระจกเทพหกวิถีจากนั้นจึงควบคุมให้ทะยานกลับไปยังประตูทางเข้าของพื้นที่ต้องห้าม ผ่านไปไม่นานกระจกเทพหกวิถีในสภาวะล่องหนก็มาถึงบานประตูทางเข้าพื้นที่ต้องห้ามปัจจุบันมีอสุรกายหยวนหลงสองตนยืนเฝ้าประตูอยู่ ชัดเจนว่ากลุ่มเผ่าพันธุ์หยวนหลงยังคงอยู่ด้านในพื้นที่ต้องห้ามซึ่งพวกมันจัดให้มีเวรยามเฝ้าอยู่หน้าทางเข้า เพียงสองตนก็สมควรจัดการได้ไม่ยากนัก เฉินเซี่ยงกล่าว นายน้อยเฉินเจ้าจะจัดการด้วยวิธีใดหรือ หลิวเมิ่งเอ๋อขมวดคิ้วถาม ข้าจะเผชิญหน้ากับพวกมันโดยตรง กล่าวจบเฉินเซี่ยงก็อัญเชิญกระบี่มังกันครามเพชฌฆาตพร้อมกับผสานปราณพลังเต๋าหยวนจากนั้นเขาก็กระโดดออกจากกระจกเทพหกวิถีและพุ่งเข้าหาสุรกายหยวนหลงด้วยความเร็วสูง อสุรกายหยวนหลงสามารถสัมผัสถึงอันตรายที่ใกล้เข้ามาแต่ทว่ามันไม่สามารถสังเกตเห็นสิ่งใดได้
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ